ครับผม โงกขาว เกิดอยู่กับหน้าผา โอ้โห พุ้นน่ะ นะครับเนี่ย สามดอก สองดอก นะ เกือบตาหนึ่งอยู่ครับผม ก็ถือว่าหมานเติบครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คน พาขึ้นเขาอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้มานำหาเห็ดระโงกคือเก่าครับผม บ่รู้ว่าสิหมานบ่ เห็ดระโงกก็ได้ ปีนี้ออกบ่ค่อยหลายนะครับ ออกอยู่ห่างๆ น้องแพงก็แยกกันไปนะครับ น้องแพงไปเก็บเห็ดดิน เห็ดกอแดงนะครับเนาะ ส่วนผมก็อยากมานำหาเห็ดระโงกอยู่นะครับ สงสัยอยู่ อ้าว ลองเลาะเบิ่งพี่น้องครับผม มันหาหมานนะครับ พ้อดอกบานครับผม ระโงกขาว นี่ เก็บไปก่อนครับผม นี่ มาดูว่ามันจะมีบ่เนาะครับเนาะ ดอกงามอยู่ ยังมาตั้งโดน กำลังพ้อไข่หนึ่ง นี่ สองไข่นะครับ สองไข่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดระโงกเหลือง ระโงกเหลืองครับ ระโงกเหลืองนะครับ นี่ดอกเดียว ไข่เดียว เห็ดเกิดแปลกๆ แปลกก็คือว่ามันบ่เป็นหมู่นะครับ ดอกนี้ อ๋อ นี่เด้ หมู่มันกำลังเห็น นี่ นี่ หักจังซี่แหละครับผม พ้อดอกหนึ่ง นี่ครับผม มีไข่บ่ หม่องละดอกนะครับผม นี่อีกเนี่ย สี่ดอกนะครับ กำลังสิบาน เอาแต่ดอกก็พอแล้วครับผม โอ้ พ้ออีกสามดอกพี่น้องครับผม ระโงกขาว สามดอก ครับผม พุ้น พ้ออีกแล้วครับ หมู่หนึ่ง เนี่ย สองดอก โอ้ย เกิดเลิกครับผม ได้แต่ดอก ดอกบานก็เอานะครับมื้อนี้ เลย หายาก แกงแซ่บคือกันครับ ดอกบาน ดีอยู่นี่ดอกนึง นี่พ้ออีกแล้วครับผม สามดอก สี่ดอก นี่ อันนี้กำลังงาม โอ้ คืออยู่เลิกแท้ ครับผม เสียวฟันจักหน่อยนะครับผม งัดก้อนขี้หิน นี่ อีกสองดอก ฮากยาวแท้ มีอีกนะครับ จักดอกนี่ โอ้ สองดอก นี่ครับผม กินหมดแต่อันนี้ก็พอละ สองดอก ดอกหนึ่งนะครับ สองดอก แนมเห็นดอกหนึ่งครับผม ใต้คุ้มไม้พุ่นครับ ออกน้อยแท้ คือบ่ออกหลายๆ ดอกเดียวขอเลาะ สองดอกครับผมพุ่น เห็นบ่ ใต้ต้นเป้ง อุ้ย ดอกเป็นไง พูน หักแล้วดอกนี้ครับผม นะ ย่างมาตั้งโดน กำลังได้เท่านี้แหล้วครับผม นี่ ตาได้แกงบ่ บานแล้วครับดอกหนึ่ง ดอกตูม นี่ มีดอกตูมนะ ตูมนึง ดอกบานก็เอาครับผม หายาก นี่ครับผม สองดอกดิ สองดอกนะครับ โงกขาว นี่ ดอกงามๆครับผม เห็ดตะไคร้ครับผม เอ๊ะ เกิดอยู่หน้าผานี่ครับ สามสี่ดอก นี่ เก็บเอาก่อน ได้ปนหนึ่งด้วยเนี่ย ดอกเน่า ครับผม สามดอก สี่ดอก ห้าดอกนะครับมึง นี่กำลังงาม อุ๊บ นี่อีกดอกนะครับเนี่ย คุณอีกดอกหนึ่ง โอ้ งามเลยครับดอกนี้ เกิดอยู่กับหน้าผา โอ้ พุ้นอะ เกิดมานี่อีกดอกครับ นี่ งามครับ เบิ่งดอกนี้ ดอกน้อยๆ ท่อหยังนี่ครับผม นี่ดอกหนึ่ง พู้นอีกดอกหนึ่งนะครับ หัวเหลืองดู นี่ อุ๊บ ดอกเดียวคือเก่า ไข่น้อยมันกำลังออก ไข่หนึ่งนะครับนี่ ไข่เห็ดระโงกเหลือง ระโงกขาว บานแล้วครับ เปื่อยเบิด ดอกหนึ่งครับผม พ้อไข่ครับผมนี่ ไข่หนึ่ง เห็ดระโงกขาวมั้งครับ ไข่ใหญ่ๆ นี่ ระโงกขาว สองดอกบานเบิด พู้นน่ะ ดอกหนึ่ง นี่ กำลังงามนะครับ บานแล้วนี่ เกลี้ยงดี อีกดอกครับ ใต้คุ้มไม้นี่อีกครับผม โอ้ ดอกใหญ่ โอ้ ดอกน้อยก็มี นี่ สามดอก ทันได้บาน บานเบิดครับผม โอ้ ดอกนี้ ดอกใหญ่เลย นี่ครับ นี่ยังมีไข่อยู่ครับผม เห็ดระโงกขาว เห็ดนาแลครับ นาแลน้อย อีกหนึ่งกินแซ่บแกงแซ่บนะครับ ดอกเดียว ระโงกเหลืองอีกดอกหนึ่งครับผม นี่ หม่องละดอก <laughs> ดอกหนึ่งตั้งโคโดอยู่นี่ครับผม อู้ สองดอกอยู่ครับ นี่ สองดอกนี่ก็ดีใจแล้วครับผม นี่ เอา ไข่ก็หม่องละดอกอยู่ ครับ โงกเหลือง ไข่หนึ่ง ไข่เห็ดระโงกก็ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่ามันขึ้นบ่หลายนะครับผม เอาแล้วครับผม สวยเติบแล้วครับ เดี๋ยวผมก็สิย่างอวยกลับลงเขาไปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าหายากเติบนะครับผม พ้อไปหม่องละดอกสองดอกนะครับ คิดว่าจะออกหลาย ก็ยังบ่ทันได้หลายนะครับ เห็ดระโงก แต่ว่าก็มีเริ่มบานนะครับผม หรือว่ามันสิออกส่ำนี้ก็บ่ฮู้จักนะครับ มาจอบเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม ส่วนน้องแพงก็ไปเก็บเห็ดดินนะครับผม เห็ดรวม อ่ะ ขากลับก็คือสิย่างนำทางออกไปเลยนะครับผม บ่หาแล้วนะครับ สวยเติบแล้ว ใกล้ฮอดทางออกแล้วครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานก่อนกลับบ้านนะครับ ผลงานที่ได้เฮามื้อนี้ก็พอได้แกงอยู่นะครับผม เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว ดอกจูม ดอกบานนะครับ มีเห็ดนาแหล่ แล้วก็เห็ดตะไคร้นี่ได้ป่นอยู่ครับผมนี่ เห็ดตะไคร้นี่ดอกงามครับผม ได้ป่นหนึ่งอยู่ นี่ หลายดอกอยู่ทางล่างก็มีนะครับ เอา นี่แหละครับผม จอบเห็ดระโงกหลายมื้อแล้วครับ ก็ออกส่ำนี้นะครับ เพียงเท่านี้ออกบ่หลายปานใดนะครับ มื้อนี้ก็ขึ้นสองภูนะครับผม ขึ้นภูหนึ่งแล้วก็ลงมาแล้วก็มาขึ้นอีกโคกหนึ่งนะครับผม เขาสองลูกครับผม ได้เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ เกือบตาหนึ่งอยู่ครับผม ก็ถือว่าหมานเติบครับในช่วงเห็ดบ่หลาย เอา นี่ครับผม ก็ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับเนาะ ในช่วงที่เห็ดอืดนะครับผม เห็ดออกบ่หลายปานใด ก็ต้องรอสภาพอากาศเหมาะสมนะครับผม เห็ดจั่งสิออกหลายนะครับ ช่วงนี้ก็ออกบ่หลายปะปายนะครับผม หม่องละดอกสองดอกก็พอได้เล็มไปนะครับ นี่ครับ ก็ได้แกงใหญ่อยู่ครับผม ก็ได้เห็ดตะไคร้ไปป่นใหญ่อยู่ นี่ครับ ดอกงามๆครับผม อ่ะ ก็ถือว่าหมานเติบพี่น้องครับผม จากนี้ก็คือสิกลับบ้านครับผม ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะครับเนาะ ทุกการติดการตามครับ เอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับผม ส่วนสิไปหมายใดนั่นก็เอาไว้ลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม หมานเติบอยู่ครับ เห็ดระโงกเหลือง